สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก๊อก Channel จะพามาปล่อยหอยนะคะ ปล่อยหอย ปล่อยหอย หอยค่ะหอย หอยนะคะ จะเอามาปล่อยลงบ่อนะคะ ให้มันเติบโตให้มันมีเยอะๆแล้วค่อย เอาไปกินนะคะ หอยอันนี้เอามาจากบ่ออื่นนะคะ นี่ค่ะ น้ำโซลาร์เซลล์ก็ไหลแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาปล่อยหอยกันจะปล่อยหอยจ้า ปล่อยหอยลงน้ำจ้า ปล่อยหอยลงน้ำจ้า ปล่อยหอยนะจ๊ะวันนี้ปล่อยหอยยายก๊อกพามาปล่อยหอยนะจ๊ะ
ปลา พี่โอมปลา ปลา
เห็นปลาใช่ไหมลูก ไหน
หนึ่ง
อยู่ตรงไหน ปล่อยแล้วนะคะ ปล่อยหอยนะ ปล่อยหอยลงน้ำแล้วนะ
อยู่ใต้ใต้นี้
ใหญ่ไหมลูกโอ้นั่นนั่นนั่นปลาปลาปลา ปลาทับทิมนะคะ เมื่อกี้ค่ะ เห็นปลาทับทิมนะตัวเล็กๆก็ลูกมันก็เยอะๆนะลูก น้ำโซลาร์เซลล์ก็ไหลแล้วนะคะ ปล่อยลงแล้วนะคะ ตอนนี้ เที่ยงนี่ว่าน้ำนั่นก็ไหลแรงนะคะ เต็มสายเลยนะคะ ถ้าถ้าแดดอ่อนๆในน้ำมันก็จะอ่อนลงตามแดดนะคะ ตอนนี้แดดนี่ก็น้ำก็จะแรงนะคะ นี่คือน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ น้ำโซลาร์เซลล์นะคะ นี่ก็คือจะเป็นหอน้ำหอเก็บพักน้ำนะคะ โซลาร์เซลล์นี่ก็จะสูบมาจากบ่อบาดาลเลยนะคะ จากบ่อบาดาลเราจะโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ มันก็จะไหลอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีแดดก็ไหลทั้งวัน ตอนเช้าก็ตั้งแต่เจ็ดโมงกว่า ตอนเย็นก็ห้าโมงกว่ายังไหลอยู่เลยนะคะ มีแดดก็ไหล โซลาร์เซลล์ก็ดีนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ ดีนะคะ สนับสนุนค่ะยายก็ Channel สนับสนุนนะคะ ให้ทำนะคะ โซลาร์เซลล์ดีมากเลยค่ะ พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ นะคะ ก็ปล่อยหอยไปแล้วนะคะ อีกสัก สองสามปีก็มาดูนะ หอยก็จะเยอะแยะแล้วก็จะได้กินหอยแกงหอยกันนะคะทีนี้ อันนี้ก็คือ คือฟางนะคะ ฟางข้าวเราเอาไปมาแช่ไว้ให้ปลากินนะคะ เราจะไม่ให้ปลากินหัวอาหารเยอะนะคะ เราจะให้ปลากินพวกธรรมชาตินะคะ เนื้อมันจะได้อร่อยนะคะ ถ้ากินหัวอาหารเยอะเนี่ย ให้หัวอาหารเยอะเนี่ย เนื้อมันจะไม่ค่อยอร่อย มันจะคาวนะคะ มันจะไม่ ไม่อร่อยเหมือนปลาที่กินธรรมชาตินะคะ อ๋อ แดดร้อนมากเลยค่ะนี่ตอนเที่ยงนะคะ โซลาร์เซลล์ก็จะไหลอยู่นะคะ น้ำโซลาร์เซลล์ก็ไหล ตลอดเลยนะคะ ยายก๊อก Channel นะคะยายก๊อก Channel ก็พามาดูน้ำนะคะ วันนี้ก็น้ำโซลาร์เซลล์เราก็มาปล่อยหอยนะคะ หอยขมนะคะ ปล่อยลงไปแล้วในบ่อนะคะอันนี้ก็คือบ่อบาดาลนะคะ บ่อบาดาลนะคะ และต้นขนุนนะคะ นี่ก็กล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมมันจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะมันแล้งมันแดดร้อนนะคะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะ แดดร้อนมากๆเลย โอ้ยมีเสียงเพลงนะคะ ขอปิดคลิปก่อนนะ เดี๋ยว ติดเหลืองนะคะขอ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ